สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ กลับมาเจอกับครูมดอีกแล้วนะคะ กับรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนก็คือในเรื่องของสัดส่วนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเรื่องนี้ จากคลิปวิดีโอนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นักเรียน นักเรียนครับประโยคที่แสดงการเท่ากันนะคะของอัตราส่วน 2 อัตราส่วนนะคะ เราก็จะเรียกว่าสัดส่วนเนาะซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ได้เรียนนะคะ เกี่ยวกับอัตราส่วนไปแล้วถูกไหมคะ แล้วก็อัตราส่วนมีหน้าตาเป็นยังไงถูกไหมคะ คราวนี้คุณครูขอยกตัวอย่างด้านบนนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรคะ อัตราส่วน2ต่อ3ถูกไหมเวลาเราอ่านเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นอัตราส่วน 1 อัตราส่วนถูกไหมคะ อัตราส่วน2ต่อ3นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นอัตราส่วน6ต่อ9ซึ่งเป็นอัตราส่วนอีก1อัตราส่วนเนาะ คราวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีเครื่องหมายเท่ากับอย่างเงี้ยนะคะ เราก็แสดงความเท่าแสดงการเท่ากันถูกไหม เราก็จะเรียกว่าสัดส่วนนั่นเองค่ะนักเรียน อีกครั้งนะคะ ตรงนี้ที่คุณครูมดกำลังวงอยู่ตรงนี้เนาะ เราจะเรียกทั้งหมดนี้ว่าสัดส่วนนั่นเองนะคะนักเรียน ครูมดอธิบายอีกครั้งแล้วกันนะคะ สัดส่วนก็คือเป็นอัตราส่วน2อัตราส่วนนะคะ ที่แสดงการเท่ากันอยู่นะคะ เราก็จะเรียกว่าสัดส่วนนั่นเองเนาะ ต่อมาเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาหาค่าของตัวแปรนะคะ ในสัดส่วน ต่างๆเนาะ เหมือนข้อนี้นะคะก็คือจงหาค่า c ในสัดส่วน 7 ต่อ 9 เท่ากับ c ต่อ 45 นะคะ ค่ะในการหาค่าตัวแปรนะคะ วิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือการหาผลคูณไขว้นั่นเองเนาะก็คือวิธีการคูณไขว้นั่นแหละนะคะ ซึ่งนักเรียนก็เคยเรียนมาแล้วถูกไหมนะคะ ค่ะง่ายๆเลยนะคะ วิธีการแรกเราก็เขียนโจทย์ขึ้นมาก่อนนะคะ เป็นอัตราส่วน7ต่อ9ถูกไหมคะ เท่ากับ c ต่อ 45 เนาะ เขียนโจทย์เสร็จแล้วนะคะ ให้เราคูณไขว้นะคะ ตัวด้านล่างคูณไขว้ไปด้านบนเลยนะคะ คราวนี้นะคะ ฝั่งนี้เราก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ7คูณ45นะคะ แล้วก็จะเท่ากับฝั่งนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ย c คูณ9นั่นเองนะคะ พอเป็นแบบนี้เนาะฝั่งนี้ก็จะได้เท่าไหร่คะ7คูณ45นักเรียน ตอนนี้เราก็จะได้315นะคะ ฝั่งนี้นะคะ 4คูณ9นะคะ เรายังคงเขียนเอาไว้ก่อนเนาะ พอเป็นแบบนี้นะคะ เราต้องการหาค่า c ถูกไหม เราเรียนมาแล้วถูกไหมคะ การย้ายข้างสมการนะคะ เราจะให้เหลือเฉพาะ c อย่างเดียว ฝั่งนี้เขียน315ไว้ก่อน c กำลังคูณกับ9ย้าย9มาฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นหารใช่ไหมคะ เราก็จะได้ว่า315หาร9นั่นเองเนาะ เท่ากับ c ซึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ค่ะ ซึ่งตรงนี้ c ของเราจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 35 นั่นเองนะคะ ค่ะ คราวนี้นะคะเรามาต่อกันที่ข้อถัดมาเลยนะคะ จงหาค่าของ y ในสัดส่วน 81 ต่อ 27 เท่ากับ 9 ต่อ y นักเรียนเหมือนเดิมเลย เอาโจทย์มาเขียนก่อนถูกไหม นะคะ อัตราส่วน 81 ต่อ 27 นั่นเองเนาะ เท่ากับ อัตราส่วน 9 ต่อ y นะคะ พอเป็นแบบนี้จำได้ไหมเราทำอะไรเอ่ย คูณไขว้ใช่ไหม นะคะ จับคูณไขว้เลยก็จะได้เป็น 81 คูณ y นะคะ จะเท่ากับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเท่าไหร่คะ 9 คูณ 27 นั่นเองนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เราต้องการให้มันเหลือเฉพาะค่า y เราย้ายข้างสมการเนาะ แต่ก่อนอื่นเราหาค่า 9 คูณกับ 27 ก่อนแล้วกันนะคะ ว่าได้เท่าไหร่ ซึ่ง 9 คูณกับ 27 เท่ากับ 243 นั่นเองเนาะ ฝั่งนี้ก็จะได้ 81y นะคะ คราวนี้เราย้าย 81 จากคูณนะคะ ไปฝั่งโน้นกลายเป็นหารถูกไหม เพื่อที่จะให้เหลือ y ตัวเดียว 243 หาร 81 นะคะ ซึ่งค่า y ของเราได้อะไรนักเรียนลองคิดดูก่อนเร็ว 243 หาร 81 ได้อะไรเอ่ย ลองคิดเองก่อนเนาะ แล้วเท่ากับเท่าไหร่คะ y ของเราก็คือ 3 นั่นเองนะคะ นะคะ นักเรียนตรงนี้ได้กันเนาะ คราวนี้นะคะมาดูข้อถัดไป โอ้โห ข้อนี้เราจะต้องหาทั้ง ค่า a แล้วก็ค่า b นะคะ ซึ่งมีอัตราส่วนหลายอัตราส่วนเลยเนาะ คราวนี้นะคะ พอเป็นเหมือนข้อนี้นะคะ เราจะมาแยกหาทีละตัวนะคะ ซึ่งนะคะ อัตราส่วน a ก่อนเนาะ a จะอยู่ตรง ค่า a นะคะ ค่า a จะอยู่ตรงนี้เนาะ ส่วนค่า b ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เราหาทีละตัวถูกไหม คราวนี้เรามาหาที่ a ก่อนเนาะ คราวนี้นักเรียนคะ ให้นักเรียนดูนะ การที่เราจะหาค่า a ได้ให้เรา เอาอัตราส่วนเนี้ยไปเท่ากับ นะคะ อัตราส่วน นะคะ ที่มีตัวเลขทั้งหมดเลยนะคะ ไม่มีตัวแปรนะคะ เหมือนในข้อนี้ครูมดก็จะเอาอัตราส่วน 6 ต่อ 10 เท่ากับอัตราส่วน 9 ต่อ a เพื่อหาค่า a นั่นเองเนาะ ตรงนี้เราเขียนโจทย์ก่อนนะคะ นักเรียนคะ ตรงนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นอัตราส่วน 6 ต่อ 10 อย่างเดียวนะ ที่จะมาเท่ากับ 9 ต่อ a นะคะ อันนี้เราสามารถเอาอัตราส่วน 3 ต่อ 5 เท่ากับ 9 อัตราส่วน 9 ต่อ a ก็ได้ หรือว่า 12 ต่อ 20 เท่ากับ 9 ต่อ a ก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะ ได้หมดเลยนะคะ คราวนี้พอเป็นแบบนี้เราทำยังไงต่อละ ย้าย คูณไขว้ถูกไหม 6 คูณด้วย a จะเท่ากับ 9 คูณ 10 นั่นเองนะคะ คราวนี้ ตรงนี้ a จะเท่ากับ 6a ถูกไหมเนื่องจากว่า 6 คูณ a 9 คูณ 10 ก็ได้เท่ากับ 90 นะคะ a ของเรานะคะกำลังคูณกับ 6 ย้าย 6 จากคูณมาหารฝั่งนี้ ก็จะกลายเป็น 90 หาร 6 นะคะ a จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยนักเรียน a ของเราก็จะเท่ากับ 15 นั่นเองนะคะตอนนี้เราได้ค่า a แล้วเนาะ เรามาหาค่าของ b กันต่อเลยนะคะ ซึ่งเหมือนกันเลยนะคะ เราก็จับคู่อัตราส่วนนะคะเหมือนเดิมนะคะตอนแรกเราอาจจะเขียน อัตราส่วน b เท่า ต่อ 25 นะคะ เท่ากับอัตราส่วนสักอัตราส่วนเนาะ คราวนี้ครูเลือกเป็นอัตราส่วน 3 ต่อ 5 เนาะ เหมือนเดิมจับคูณไขว้นะคะ3คูณ25 จะเท่ากับ b คูณ 5 นั่นเองนะคะ คราวนี้3คูณ25 เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยนักเรียน เท่ากับ 75 เนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น b คูณ 5 นะคะ เราต้องการหาค่า b ถูกไหมย้ายข้างจาก 5 ที่กำลังคูณกับ b อยู่กลายเป็นหารนะคะ 75 หาร 5 ค่ะ เท่ากับ b นะคะ ซึ่งค่า b ของเราเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยนักเรียน 75 หาร 5 เท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องนะคะ 15 นั่นเองเนาะ